คนตาบอดรวมทั้งคนพิการประเภทอื่นๆในย่าน อาเซียนเรานะกำลังรณรงค์ให้สังคมอาเซียนนี่เป็นสังคมที่ไม่ตกหล่นใครเลย คือไม่ตกหล่นคนพิการ ที่เราเรียกว่า inclusive society นะซึ่งบางท่านอาจจะแปลว่าสังคมบูรณาการ ในเรื่องหนึ่งที่จะทำให้สังคม เป็นสังคมบูรณาการไม่ตกหล่นใครเลยนั้นก็ในเรื่องข้อมูลข่าวสาร นะ เรื่องข้อมูลข่าวสารโทรคมนาคมเนี่ยก็ต้องให้ คน ตาบอดเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ นะครับเพื่อให้คนตาบอดเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้เนี่ย ในส่วนของคนตาบอดเนี่ยโรงเรียนสอนคนตาบอดเราก็สอน ให้คนตาบอดใช้ คอมพิวเตอร์ได้นะครับในส่วนเครื่องไม้เครื่องมือนั้นเขาก็พัฒนาเอื้อให้คนตาบอดใช้ได้อย่างเช่น ไอโฟน หรือ คอมพิวเตอร์อื่นๆนะสำหรับคนตาบอดโดยเฉพาะก็มีนะฮะในส่วนเว็บไซต์เราก็ต้อง รณรงค์นะฮะที่จะให้เว็บไซต์นั้น ให้คนตาบอดที่ มีคอมพิวเตอร์มีซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่าตาทิพย์เนี่ยสามารถเข้าไปอ่าน ข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆได้เพื่อให้ คนตาบอดเข้าถึง เว็บไซต์ต่างๆได้แต่ที่เรา สำรวจมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีเว็บไซต์จำนวนน้อยมากนะที่ คนตาบอดเราเข้าไปถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะในช่วงนี้เราก็จะรณรงค์ในเว็บไซต์หลักๆเช่นเว็บไซต์ของรัฐบาล นะ อันนี้เราก็ต้อง ขอให้ ทางรัฐบาลอย่างเช่นสำนักนายกแบบนี้นะฮะทำเว็บไซต์เมื่อมีนโยบายมีโครงการมีอะไร คนตาบอดเราก็จะได้เข้าถึงแล้วก็เข้าไป ดูแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ นะครับแต่จริงๆแล้วเป้าหมายนั้นเราต้องการให้ทุกเว็บไซต์นะให้ คนตาบอดเราเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้เหมือนกับ คนทั่วไปนะเพื่อให้สังคมเป็น สังคมไม่ตกหล่นก็ต้องรณรงค์ให้ทุกเว็บไซต์ทำเป็น แบบ Universal Design ครับแต่สมัยที่ผมเป็นสนชเราก็เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้ผลักดัน ให้มี กฎหมายเรื่องนี้นะครับว่า ให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงไอ้ข้อมูลข่าวสารได้ นะครับแล้วก็ยกร่างเป็นกฎกระทรวง โดยอยู่ในการดูแลของกระทรวง ไอ ซี ที นะกฎกระทรวงนั้นก็ยกร่างเสร็จเรียบร้อย นะผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะครับก็คงอยู่ในระหว่างรอการ ลงนามของท่านรัฐมนตรีนะเมื่อกฎกระทรวงที่ออกตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศสองห้าห้าศูนย์มาตรายี่สิบนี่นะ กฎกระทรวงนี้ก็จะ บังคับให้หน่วยงานของรัฐนะที่จะทำ เว็บไซต์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะต้องจะทำ เว็บไซต์เป็นแบบ Universal Design รวมถึงเว็บไซต์ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐนะครับส่วนภาคเอกชนนั้นเรา ก็ยังไม่มีความเห็นพ้องกันว่าจะเอากฎหมายไปบังคับภาคเอกชน นะในภาคเอกชนนั้นเราก็คงจะใช้การรณรงค์เชิญชวนแล้วก็อาจจะให้เงินสนับสนุนในการพัฒนา เว็บไซต์เพื่อให้ คนตาบอดเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้นะผมต้องขอชื่นชมคุณ Saisawan Khayanying นะที่จะมาทำเว็บไซต์ให้ เป็น Universal Design แล้วก็ยังจะรณรงค์เชิญชวนภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยกัน ถ้าสังคมไทยเรามีเว็บไซต์ นะที่เป็น Universal Design ทุกคนเข้าถึงใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็แสดงถึงความเจริญในทางจิตใจของสังคมไทยเราที่เป็นสังคมที่ คิดถึงทุกคนนะครับ ต้องการให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่าง มีความสุขและผมว่าเว็บไซต์ที่เป็นไอ้ Universal Design เนี่ยจะเพิ่มศักยภาพให้กับคนตาบอดอย่างมากเพราะว่าคนตาบอดต้องเข้าไปหาความรู้นะตามเว็บไซต์ต่างๆเหมือนกับคนทั่วไป นะนะครับเมื่อคนตาบอดเราสามารถมีข้อมูลข่าวสารมีความรู้อย่างเท่าเทียมกับคนอื่นเราก็สามารถพัฒนาตัวเราขึ้นมาให้พึ่งตัวเองได้แล้วก็เข้ามาเกื้อกูลสังคมได้ในทำนองเดียวกับ บุคคลทั่วไป การที่เราได้ร่วมกันช่วยพัฒนา องค์ความรู้ให้กับคนตาบอดให้เขาพึ่งตัวเองได้แล้วกลับมาเป็นประโยชน์กับสังคมนี้ก็ต้องถือว่าเราได้ร่วมกันเปลี่ยน ภาระให้เป็นพลังเปลี่ยนคราบน้ำตาให้เป็นรอยยิ้ม เป็นสังคม บูรณาการที่ แสดงถึงความเจริญทางจิตใจของสังคมไทยเรา